คุณไม่ได้แย่แค่กำลังเรียนรู้ที่จะเป็นตัวเอง ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงจากภายนอก เราถูกบอกว่าความสำเร็จต้องหน้าตาแบบหนึ่ง ความสุขต้องเกิดจากอะไรบางอย่าง และการเป็นคนที่ดีพอต้องเป็นไปตามมาตรฐานที่คนอื่นวางไว้ เมื่อเราพยายามเดินตามทางที่ใครๆ คาดหวัง และรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ดีพอหรือยังไม่ใช่ เรามักเผลอคิดว่า เราอาจเป็นคนที่แย่ ทั้งที่ในความจริงแล้ว เราไม่ได้แย่เลย เราแค่กำลังเรียนรู้ที่จะเป็นตัวของตัวเองต่างหาก อย่ารีบด่วนตัดสินตัวเอง เราอาจผ่านเหตุการณ์ที่ทำให้รู้สึกผิดพลาด เราทำสิ่งที่ไม่ควรพูด เราตอบโต้แบบที่ไม่ควรทำ เราคิดในใจว่า ทำไมฉันถึงเป็นแบบนี้นะ และเริ่มตัดสินตัวเองว่า ฉันคงเป็นคนไม่ดี หรือฉันแย่จัง แต่คุณรู้ไหมว่า การตัดสินตัวเองจากเพียงไม่กี่ช่วงเวลาในชีวิต เป็นสิ่งที่ไม่ยุติธรรมต่อหัวใจของคุณเลย ทุกคนเคยทำพลาด ทุกคนเคยมีช่วงเวลาที่สับสน และทุกคนต่างก็เคยตั้งคำถามกับตัวเองว่า ฉันคือใคร เราทุกคนต่างอยู่ในกระบวนการเรียนรู้ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไรทำอาชีพอะไรมีสถานะแบบไหน ชีวิตของคุณยังคงเป็นห้องเรียนขนาดใหญ่ที่ไม่มีวันหยุดการเรียนรู้ บางวันคุณอาจพบว่า ตัวเองยังจัดการอารมณ์ได้ไม่ดี ยังลังเลกับการตัดสินใจ ยังสับสนว่าอะไรคือความสุขที่แท้จริง แต่สิ่งเหล่านั้นไม่ได้แปลว่าคุณล้มเหลว มันคือสัญญาณว่า คุณกำลังเติบโตและเรียนรู้ที่จะเป็นตัวของตัวเอง ในแบบที่ไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร ตัวตนของคุณไม่จำเป็นต้องถูกใจทุกคน ในสังคมที่ยกย่องความเพอร์เฟกต์ คนที่แสดงความรู้สึกจริงใจ กลับมักถูกมองว่าอ่อนไหวเกินไป คนที่ปฏิเสธในสิ่งที่ตัวเองไม่ต้องการ กลับถูกมองว่าเห็นแก่ตัว คนที่เดินออกจากระบบ กลับถูกตีตราว่าล้มเหลว แต่คำถามคือ ทำไมเราต้องยอมและทิ้งตัวตนที่แท้จริง เพื่อแลกกับความถูกใจของคนอื่น คุณไม่จำเป็นต้องเป็นที่รักของทุกคน คุณแค่ต้องเป็นคนที่ตัวคุณเองรักและเคารพ นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ความกล้าที่จะยอมรับตัวเอง การเป็นตัวของตัวเองไม่ใช่เรื่องง่าย โดยเฉพาะเมื่อคุณเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่บอกคุณว่า อย่าพูดมาก อย่าฝันเกินไป อย่าทำให้คนอื่นลำบากใจ เราจึงเรียนรู้ที่จะปรับตัวให้เข้ากับคนรอบข้าง แต่บางครั้งการปรับตัวก็ทำให้เราห่างไกลจากตัวตนจริงๆของเราไปเรื่อย ฮ่าฮ่า และเมื่อวันหนึ่งที่คุณเริ่มหันกลับมามองตัวเอง คุณอาจเริ่มรู้สึกเจ็บปวดสับสนและไม่แน่ใจว่าตัวเองเป็นใคร แต่ขอให้คุณรู้ไว้ว่า การที่คุณเริ่มตั้งคำถามกับชีวิตตัวเอง นั่นแปลว่าคุณกำลังตื่นขึ้น และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง ไม่มีสูตรสำเร็จสำหรับการเป็นตัวคุณเอง ไม่มีกฎตายตัวว่า คนที่มีความสุขต้องทำอาชีพแบบไหน คนที่ประสบความสำเร็จต้องพูดเก่งเข้าสังคมเก่ง คนที่ดีต้องไม่เคยโกรธไม่เคยล้มเหลว โลกนี้ไม่ได้ต้องการแบบแผนซ้ำ ฮ่าฮ่า โลกนี้ต้องการความจริง และความจริงนั้นเริ่มต้นที่คุณ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นเวอร์ชั่นที่ใครคาดหวัง คุณแค่ต้องเป็นเวอร์ชั่นที่ซื่อสัตย์กับหัวใจของตัวเอง ทุกความสับสนมีคุณค่า หลายคนกลัวความสับสน กลัวการไม่รู้ว่าควรไปทางไหน กลัวการเปลี่ยนเส้นทาง แต่รู้ไหมว่า ความสับสนคือสัญญาณของการเติบโต เพราะถ้าคุณไม่ตั้งคำถามกับชีวิต แปลว่าคุณยังอยู่ในกรอบเดิม แต่ถ้าคุณเริ่มรู้สึกไม่พอใจกับอะไรบางอย่าง นั่นแปลว่าคุณพร้อมจะเปลี่ยนแปลง ความสับสนไม่ใช่จุดจบ มันคือสะพานที่จะพาคุณไปสู่ตัวตนใหม่ ที่คุณจะเข้าใจและรักตัวเองมากขึ้นกว่าเดิม ให้อภัยตัวเองระหว่างทาง ในกระบวนการเรียนรู้ที่จะเป็นตัวของตัวเอง คุณอาจยังพูดไม่ตรงกับใจ คุณอาจยังลังเลที่จะทำตามความฝัน คุณอาจยังติดกับดักของคำพูดคนอื่น แต่อย่าตำหนิตัวเอง เพราะทุกคนล้วนต้องใช้เวลา อย่าลืมที่จะให้อภัยตัวเอง ในทุกช่วงที่คุณพลาด เพราะคุณไม่ได้แย่ คุณแค่กำลังเดินอยู่บนเส้นทางแห่งการเรียนรู้ เมื่อคุณเริ่มยอมรับตัวเอง วันหนึ่งคุณจะตื่นขึ้นมา แล้วรู้สึกว่า คุณไม่ต้องพยายามเป็นใครอีกต่อไป คุณไม่ต้องเสแสร้งเพื่อให้คนรัก คุณไม่ต้องฝืนทนเพื่อให้ใครพอใจ และคุณจะรู้ว่า การได้เป็นตัวเอง คือความสุขที่ลึกและจริงที่สุด สรุปส่งท้าย คุณไม่ได้แย่ คุณไม่ได้ผิด คุณไม่ได้ล้มเหลว คุณแค่ยังอยู่ในระหว่างทาง ของการเรียนรู้ที่จะเป็นคุณอย่างแท้จริง และเส้นทางนี้ ไม่ต้องรีบร้อน ไม่ต้องสมบูรณ์ ไม่ต้องเหมือนใคร เพียงแค่เดินไปข้างหน้า ด้วยความเข้าใจ ด้วยความเมตตาต่อตัวเอง และด้วยความเชื่อว่า เมื่อคุณรักและยอมรับตัวเองได้เมื่อไหร่ โลกทั้งใบก็จะเปลี่ยนไปในแบบที่คุณไม่เคยคิดมาก่อนเลย